ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ หลังจากที่พายุเข้าแล้วเราไม่ได้พาลูกค้ามาเล่นน้ำ snorkel ที่ตรงนี้ก็เป็นเวลาหลายวันนะครับ วันนี้อากาศสดใสนะครับ วิวใช้ได้เลยนะครับ วิวใช้ได้นะครับ ดูครับ ตรงนี้เขาเรียกกันว่าอ่าวลิงใหญ่นะครับอ่าวลิงใหญ่เป็น พื้นที่นะครับ snorkel อีกที่หนึ่งของหมู่เกาะพีพีนะครับ ที่ว่า สวยนะครับ สวยแล้วก็ดูน้ำใสครับ น้ำใสมากเลยนะครับ สวยน้ำใสนะครับ แล้วก็วันนี้โชคดีนะครับ ลิงออกมาเยอะมากนะครับ หาดขาวๆนะครับ หาดขาวๆ ตรงนั้นนะครับมีฝูงลิงนะครับ เยอะแยะมากเลยวันนี้พาลูกค้าไปดูจน จุใจนะครับ แล้วก็นี่ก็มีบริษัท ทัวร์อีกหลาย ๆ บริษัทนะครับ วันนี้อากาศดีก็เลยมา จอดเล่นน้ำกันที่นี่นะครับ ดูครับสดใสมากสำหรับวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เรียกกันว่าอ่าวลิงใหญ่นะครับ ส่วนภาษาถิ่นเนี่ย จำไม่ได้แล้ว ภาษาถิ่นไม่สามารถที่จำได้แล้วนะครับ ข้อมูลไม่เป๊ะต้องขออภัยนะครับ เพราะผมไม่ใช่ไกด์ผมเป็นกัปตัน นะครับ แค่เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ น่าพักผ่อนแล้วครับน่าพักผ่อนมากนะครับ หาดทรายขาวเลยนะครับ อ่าวลิงใหญ่นะครับ หาดทรายขาวนะครับ ลิงออกมาเยอะนักท่องเที่ยวหลาย ๆ บริษัทมาดูลิงกัน นะครับ เต็มเลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ถือว่าสวยงามครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ เอาเรือขึ้นคาน นะครับ รักษาอาการบาดเจ็บนิดหน่อยประมาณ 2 วันแล้วเดี๋ยวจะลงมา ล่อง นาวากันต่อ นะครับผม ครับพายุที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคครับ ได้เห็นน้ำใจของพี่น้องชาวเรือหลายๆคนนะครับที่ว่า ช่วยเหลือเรือเพื่อนนะครับที่ เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ขึ้นไปหาดมังไล่มังนะครับ ข้าวไปช่วยลากช่วย ทำกันคือเป็นน้ำใจที่สวยงามของคนเรือนะครับแต่ก็ฝากพี่น้องชาวเรือทุกคนนะครับ ให้ ช่วยเหลือกัน พันนี้ตลอดไปนะครับเพราะถ้าว่า ไม่มี ใครหรอกครับที่จะมาช่วยเราถ้าคนเรือแบบเราไม่ช่วยกันเองนะครับ ฝากกันครับ นะครับดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะจ๊ะน้ำใสมากเลยปะการังฟอกขาวแต่ไม่เป็นไรเขากำลังแก้ปัญหาอยู่ ช่วยกันปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนด้วยทางนี้โลเรืองกับปันสเปะคว้าไว้กันวัดดีครับเรากันไหมคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืม ช่องแอปแดงแอปแดง ตามไปด้วยแอปแดงขึ้นกัปตันสแปร์เข้าไปแอปแดงกัปตันสแปร์ติดตามเท่านี้รู้เรื่องซ้ำยำพูนพูนสวัสดีครับ